ห้างหุ้นส่วนจำกัด We Package เราเป็นโรงงานผลิตสายรัดพลาสติก PP เกรด A ไม่ผสมแป้ง หรือสารเพิ่มน้ำหนักเพื่อลดต้นทุน จึงได้คุณภาพและความยาวเต็มม้วน เราใช้เม็ดพลาสติก PP รีไซเคิลคุณภาพดีในการผลิต เราจึงได้สายรัดพลาสติกที่มีคุณภาพดี ไม่ฉีกขาดง่าย และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ด้วยระบบการยืดในอุโมงค์ความร้อนขนาดใหญ่ ให้ความร้อนคงที่ จึงทำให้สายรัดพลาสติกที่ได้ออกมามีความตรง สม่ำเสมอ ไม่มีปัญหาสายรัดเล็กใหญ่ เมื่อกรอเสร็จ เราชั่งน้ำหนักก่อนแพ็คทุกม้วน มั่นใจได้ว่าได้ความยาวและน้ำหนักเต็มทุกม้วน ขนาดสายรัดพลาสติก PP ที่เราผลิตได้ก็คือ ขนาดหน้ากว้าง 9 มิลลิเมตร 12 มิลลิเมตร และ 15 มิลลิเมตร ความหนามาตรฐานอยู่ที่ 0.75 มิลลิเมตร บวกลบ ไม่เกิน 0.05 มิลลิเมตร หรือต้องการขนาดอื่น สามารถสั่งผลิตตามที่ลูกค้าต้องการได้ สีของสายรัดพลาสติกที่เราผลิตคือ สีดำ สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลือง และสีขาว สินค้ามีสต็อกพร้อมส่ง ทุกสี ทุกขนาด